มีอาการทางจิตเวชอันหนึ่งน่าสนใจมากคนไข้มีความเชื่อว่าตัวเองเป็นวัวนะครับเขาก็จะมีพฤติกรรมแบบลงไปคลานสี่เท้าคล้ายๆวัว แล้วก็กินหญ้าเคี้ยวเอื้องนะฮะกินฟางนะครับ แล้วเวลาเรียกคนอื่นก็จะสื่อสารด้วยคำว่าอืมอืมนะเรียกว่า mooing นะครับภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ไอความเชื่อนี่นะครับมันเป็นความเชื่อที่ผิดปกตินะครับ มันเคยมีบันทึกอยู่ในคัมภีร์ไบเบิลด้วยนะฮะแล้วก็อยู่ในอารยธรรมเปอร์เซียด้วย นะครับและนี่เราจะว่า boanthropy นะ bos เนี่ยเป็นภาษากรีกแปลว่าวัว anthropos คือมนุษย์นะฮะก็คือมนุษย์ที่ชื่อว่าตัวเองเป็นวัวนั่นเองนะครับอันนี้เป็นอาการเรียกว่าหลงผิด หรือเรียกว่า delusion นะครับซึ่งอาการหลงผิดเนี่ยเราพบว่ามันเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับ สาเหตุที่พบบ่อยที่สุดก็จะเป็นหนึ่งคือโรคจิตเภทนะครับโรคจิตเภทเป็นอาการหลงผิดแบบเชื่อว่าจะมีคนมาทำร้าย เชื่อมีความเชื่อแปลกๆคิดว่าจะเป็นผู้วิเศษอะไรก็ได้นะครับ อย่างที่ 2 ที่เราพบได้คือเป็นโรคหลงผิด หรือเรียกว่า delusional disorder นะฮะอย่างที่ 3 เราพบในโรคซึมเศร้าได้ ในคนไข้ที่มีอาการที่รุนแรงก็จะมีความเชื่อที่ผิดปกติได้ ความเชื่อผิดปกติของคนไข้ในโรคซึมเศร้าส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะว่ามันเชื่อว่าตัวเองผิดบาปมากๆ จะมีความคิดโทษตัวเองเยอะๆนะฮะอย่างที่ 4 ก็คือเป็นไบโพล่าไบโพล่าก็มีอาการเป็นขั้นเรื่องของโรคจิตได้ เรียกว่า delusion เหมือนกัน นะครับ ซึ่งการรักษาก็รักษาไปตามสาเหตุของโรคนะครับ